เคล็บลับสไตล์ ชมพู่ อารยา เวลางอน น็อตวิศรุต สามีง้อยังไง ถึงแม้จะถูกยกให้เป็นครอบครัวสุขสันต์ต้นแบบของใครหลายคนสำหรับครอบครัวของซุปตาสาว ชมพู่ อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่ตอนนี้มีลูกๆสายฟ้า พายุและน้องเกลมาเป็นโซ่คล้องใจเติมเต็มให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงมีบางครั้งที่ชมพู่น็อตอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟัน ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรก็ได้เป็นตัวแทนยิงคำถามในรายการสามแซบว่าเวลางน็อตวิศรุตจะง้อชมพู่ อารยาอย่างไร แอฟทักษอร พ่อน็อตสนุกไหมคะเวลางอแม่ ชมพู่ อารยา แม่รุ่นนี้เขาไม่ง้อกันแล้ว หัวเราะ แอฟทักษอร แม่งอนบ้างไหมถามจริง ชมพู่ อารยา คือรุ่นนี้ถ้างอนจะพูดเลยไม่ได้เก็บไว้อะ แอฟทักษอร งอนหยอกหยอก ชมพู่ อารยา ไม่หยอกก็คือพูดเลยแม่ เพราะบางทีเราก็จะทนไม่ได้ที่ว่าทำไมไม่รู้สึกสักทีแบบนี้เข้าใจปะก็จะพูดไปเลยบางทีผู้ชายจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไม่ได้เลยว่าเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาผิดอะไร ถ้ารู้ปุ๊บเขาจะต้องเคลียร์เดี๋ยวนั้นเลย งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงวิธีการแก้ปัญหาของแม่ชมพ่อน็อตไว้ว่านี้พูดตรงๆตลอด แต่ผัวคิดว่าหยอกเสมอ จริงๆรุ่นเราอยู่นานๆก็ไม่สนไม่ฟอร์มเยอะเคลียร์เลยพูดตรงๆใครถูกผิดว่าไปเลยเป็นเหมือนกันเลยอยู่กันมาสิบห้าปีและลูกสองไม่งอนไม่มีเก็บคือจะพูดเลยเคลียร์เลยจีนมีอะไรควรพูดจะมามัวให้รู้เองไม่จบง่ายๆชีวิตคู่ที่ไม่ซับซ้อนตรงๆคุยกันง่าย